ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ นี่คือแมวตัวใหม่ของหนูนะคะ หนูเพิ่งไปเอามาเมื่อวานนะ นี่น้องชื่ออะไรคะ หนูชื่อมีโซค่ะ น้องเป็นตัวเมียนะคะ คนน้องยังแค่ 49-50 วันเองค่ะทุกคน ยังไม่ถึง2 เดือนเลย ดูสิมีโซ
ปวดฉี่ปวดอะไรปะเนี่ยเราอะ
มีโซ
เดี๋ยวไปเอาข้าวให้กินกัน
หนูอัดวิดีโออยู่ค่ะแม่
โอเคค่ะ
มีโซ มีโซลูก
โทษ
กลัวกล้องเหรอ กลัวกล้องเหรอลูก กล้องแบวมากเลยนะคะน้องเนี่ย
ปวดฉี่ปวด หิว
นี่ ทำไมน้องหางตั้งนะ คนนี้นะคะคู่เราเอาไว้ให้น้องนะคะ นี่สัตว์เลี้ยงค่ะชนิดที่2แล้วนะคะเนี่ยหนูมีปลากัดนะคะ2ตัวแล้วก็มีน้องเป็นสัตว์ชนิดที่2นะคะสัตว์เลี้ยงชนิดที่2เนาะ นี่ ผู้น้องน่ารักมากเลยนะคะหน้าตาน้องน่ารักมาก น้องจะไปไหนลูกน้องอยากเข้าห้องน้ำ น้องอยากเข้าห้อง
ดึงแล้วมันติด
น้องเข้าห้องน้ำลูกน้องอยากเข้าห้องน้ำลูก นี่ น้องน้อย น้อยอ่ะ มีอะไรลูกเตือนสายไฟเหรอ มานี่ น้องยืนสองขาเป็นด้วยนะคะทุกคนนี่เห็นไหมคะทุกคนน้องยืนสองขาเป็นนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะนี่อะไรนะ เมื่อกี้เสียงน้องร้องนิดหน่อยนะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคนได้ยินเสียงน้องร้องไหม คนนี้ น้องคือน่ารักมากเลยนะคะหน้าตาค่ะ ให้น้องแบบหันหน้าเดี๋ยวหนูจะล่อให้น้องหันหน้ามาทางนี้นะคะทุกคน ทุกคนจะได้เห็นหน้าตาของน้องนะคะนี่นี่นี่เห็นไหมคะ คนนี่โอ๊ยน่ารัก น่ารักมากเลยนะคะทุกคนดูสิคะหน้ามันก็ไม่ได้ยาวไปนะคะทุกคนดูสิคะนี่อันนี้ สนุกเอ้ยอย่าอยู่ตรงเปียโนเดี๋ยวเปียโนเสียนะจ๊ะ น้องก็ชอบมุดนู่นมุดนี่นะคะ นั้น น้องก็ชอบมุดนู่นมุดนี่ไปเรื่อยค่ะบางครั้งก็ มุดที่ที่ไม่เราไม่คาดคิดนะคะว่าน้องจะไปมุดได้ เมื่อวานนะคะ ตอนที่หนูกำลังเป่าผมอยู่ตอนที่เพิ่งได้น้องมาใหม่ๆอะค่ะ น้องก็คือตอนนั้นน้องเพิ่งปรับตัวเสร็จนะคะน้องซนมากเลยค่ะน้องวิ่งไปทั่วเลยค่ะแล้วอยู่ดีๆน้องก็หายไปค่ะทุกคนสรุปเราหาทั่วบ้านจนได้มาเจอมันอยู่ ข้างหลังชั้นนี้ค่ะ ตรงร่องตรงนี้ค่ะน้องมาอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนน้องมาอยู่ตรงนี้คือหาตั้งนานเพิ่งอ้าวติดตรงนี้เพิ่งมาเจออยู่ตรงนี้นะคะทุกคนคือน้องคือเราไม่คือ ที่ที่น้องอยู่ก็คือที่ที่เราไม่คาดฝังว่าน้องจะอยู่นะคะทุกคน <laughs> ซนมาก เมื่อคืนนะคะ แม่หนูแทบไม่ได้นอนเลยค่ะ นั้นก็ โอ๊ย กระโดดอย่างกับจิ้งหรีดเลยค่ะ เมื่อคืนก็คือแม่หนูไม่ค่อยได้นอนเลยค่ะ ทุกคนนั้นวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องต้าชมพูเรือนหนังเพลงและน้องมีโซค่ะ บ๊ายบาย